I ain't never letting go. I'm like, hey, what's up, hello? She my
เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ น่ารักและทั้งไม่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ อยู่กับผมนะครับนาย Swit Gamer นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำ skin 3D บนมือถือง่ายๆนะครับผมแบบนี้เลยแบบนี้เลยผมทำปกคลิปรอแล้วนะ แบบนี้เลย ไหนเนี่ยครับ แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับแบบนี้เลย ซึ่งไปดูวิธีการทำอย่างไร อย่างแรกก็ต้องเตรียม2แอปก็คือ Animate กับ Eraser นะครับ อย่างแรกเข้า Animate ก่อนเลยนะครับผม กินมาม่า แล้วก็มาคุณกด Limit to Open Skin นะครับ เข้ามาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ให้คุณนะกด3ขีด กด3ขีดนะแล้วกดด้วยไอ้ Minecraft นะแล้วกด อันนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับผมแล้วให้เลือกเป็นสีเขียวนะฮะถ้า skin ใครไม่มีสีเขียวอะ แล้วสีที่ไม่มีนะฮะต้องเอาสีที่ไม่มีเท่านั้น แล้วก็มี skin ให้แถมให้ด้วยนะครับ แต่ นี่ง่ายกว่าเอา skin ผมเลย นะหยุดกดที่เนี่ยแล้วกดบวกแล้วก็ไปที่ skin ของคุณ แล้วกดบวกในนี่ครับ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ Minecraft นะครับ นี่ได้มาแล้ว คือปกคลิปผมลืมไงว่าผมมีอุปกรณ์ Minecraft ก็ช่างมันเลยฮะ แล้วอย่างแรกคุณตั้งค่ารอเลยนะครับ ผมว่าจะเอาแบบไหน ทำนี้เลยก็ได้ ปึ๊บ หวาดเสียว วันนึงหวาดเสียวเกิน หวาดโคตรหวาดเสียวบอกตรง นี่ก็หวาดเสียว การทำ skin 3D มันโคตรหวาดเสียวเลยก็ว่าได้ อ่ะ ที่ตั้งท่ารอไว้นะ ชุบทำนี้ก็ได้ชุบ แบบนี้ครับผม ผมไม่เอาเหมือนในปกคลิปหรอกนะมันทำยากกว่านั้นอะ พอดีทำด้วยจิตใจ นะครับผม แล้วก็หยับขายตรงนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้คุณกดรูปกล้องถ่ายรูปมา แล้วให้คุณไปที่คำว่า เอาละครับมากันต่อฮะเมื่อกี้มีคน ตะโกนใส่ผมสะดุ้งเลย ดังด้วยนะ ถ้าในชีวิตจริงนี่โอเคมา และอย่างแรกคุณเข้า Eraser เลยดีกว่า ซึ่ง2แอปนี้จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม นี่ครับมันก็เข้าไปที่คำว่า Minecraft iAnime กดที่รูปภาพนะกดที่รูปภาพเข้าไป นี่ครับก็จะมีรูปของเรามา ไปทำปก channel อะไรก็ได้เลยแล้วแต่นะครับผม เมื่อคุณตัดมาก็จะได้อย่างนี้ให้กดที่รูปดาวอะแล้วปรับที่50นะ แล้วกดที่ย้อนหลังนะแล้วกดนี่ครับ นี่มันก็จะหายไปเลยนะครับผมก็จะเอาสี ได้สีนั้นออก หุ้ย นะซูมเลยง่ายๆชึบชึบชึบซูมเลย แนะนำให้คุณเก็บรายละเอียดที่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับกดติ๊กถูกเลย แล้วก็ปรับตามที่ชอบ ซึ่งผมแนะนำ3นะไม่มีสีเขียว นะ กด save เลยมันก็จะโหลดแล้วก็ save เสร็จแล้ว โอเคนะแต่ที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะที่ผมนี้ครับ ครับเฮ้ย นะครับ bye bye ยูฮู เอาลืมปิดคลิป